กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็ถังซานแนว MMORPG นะฮะ ได้เปิดให้ทดสอบแล้วนะฮะรีบไปโหลดกันเลยนะฮะใน taptap cn นะมันจะมีทั้ง CBT กับอันที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะฮะให้โหลดอันที่เป็น CBT ใน taptap cn นะครับผมนะ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ข้างใต้ description นะฮะ ส่วนโปรแกรมลองต้องเข้าไป taptap cn เองนะแล้วก็ไปหา หลายชื่อเกมนะฮะก็ copy ชื่อเกมไปได้ครับ ถึงจะลงทะเบียนได้เนาะ มันจะเป็นลิงก์ที่ผมทิ้งให้จะเป็นลิงก์ <coughs> ลิงก์ลงทะเบียนนะ แต่ถ้าอยากจะทดสอบต้องเข้าไป taptap cn เปิดแอปนะ taptap cn ทุกคนนะครับผมแล้วก็ เปิด taptap cn มาแล้วก็เอาชื่อจีนนะฮะ ที่อยู่ในลิงก์อ่ะไปวางใน TapTap นะก็จะเห็นเลยว่ามี CBT ข้างบนกับข้างล่างเป็นลงทะเบียนนะก็ ไปเล่นได้นะผมเนาะ ส่วนมือถือไม่ได้ปัญหาหรอกแต่ว่าสมัครเข้ายังไงก็เดี๋ยวลองดูผมกำลังโหลดอยู่นะฮะก็มาบอกข่าวสาร เพราะมันน่าเล่นมากนะภาพสวยจัดเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจำกัด คนหรือเปล่าแล้วก็เขาอาจจะขยายก็ได้นะฮะก็ไปลองโหลดดูเล่นดูนะฮะ ประมาณนั้นผมก็พยายามโหลดอยู่ตอนนี้กำลังแตกไฟล์อยู่นะก็อัดคลิป บอกข่าวดีก่อนนะสำหรับคนที่อยากเล่นแล้วก็รอกันวันนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ